สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว มันหน้ามันโหนก พลังดวงราศีประจำปี 2564 ค่ะ คลิปนี้นะคะ อยากจะชวนเพื่อนๆทุกท่านมาร่วมเปิดพลังดวงแต่ละด้านของทั้ง 12 ราศีประจำปี 2564 กันค่ะ ทั้ง 12 ราศีนั้นจะเด่นสุดในด้านไหน ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความรัก จะรุ่งกันขนาดไหน ตามมาชมพร้อมๆกันได้เลยนะคะ มาเริ่มกันที่ท่านที่เกิดในราศีเมษเลยดีกว่าค่ะ มาดูเรื่องการงานนะคะ 95% ดวงการงานของชาวราศีเมษถือว่าโดดเด่นมากกว่าใคร ที่ตกงานอยู่ก็จะได้งานนะคะ รอเลื่อนตำแหน่งก็จะได้ขยับขยาย ผลงานโดดเด่นและปังตลอดทั้งปี 64 เลยค่ะ การเงิน 70% ค่ะ อยู่ในระดับที่ดีนะคะ แต่ก็ต้องรู้จักใช้รู้จักเก็บ อย่าฟุ่มเฟือย และจะสุขสบายยาวๆไปค่ะ ส่วนความรักได้ 75% ค่ะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ค่อนข้างไปทางดีมากเลยนะคะ คนมีคู่ควรเพิ่มความหวานให้กันบ้าง พาไปเติมพลังชีวิตด้วยกันบ้างก็จะดี ส่วนคนโสดอย่าเลือกเยอะ มองไปรอบๆแล้วจะเจอคนที่ใช่ค่ะ แนะนำเสริมดวงนะคะ ขอให้ไปไหว้พระประจำวันเกิด และบูชาพระพิฆเนศทุกๆวันที่เกิด จะช่วยให้ดวงชะตาพบเจอสิ่งที่ดีๆได้ค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีพฤษภนะคะ การงานได้ 70% คุณเป็นคนต้องหมั่นสังเกต ดูซ้ายดูขวา อยู่ให้เป็น ควบคุมอารมณ์ให้ดีเวลาทำงาน อย่าร้อนรน อย่าใจร้อนแล้วจะดีค่ะ การเงินได้ 65% การเงินต้องระวังให้มากๆนะคะ มีเกณฑ์เสียทรัพย์โดยที่ไม่รู้ตัว อาจเสียของรักของหวงก็เป็นได้ค่ะ สติมาสตางค์อยู่ครบนะคะ มาต่อกันที่ความรักค่ะได้ 95% ถือว่าดีงามพระราม 8 เลยนะคะ หวานชื่น สวีทกันจนคนรอบข้างอิจฉา คนโสดก็จะได้เป็นแฟนกับคนที่ถูกใจ ก็ขอยินดีล่วงหน้าด้วยค่ะ แนะนำเสริมดวงค่ะ แนะนำให้ไปไหว้หลวงพ่อโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราและพกไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ติดตัวไว้ แล้วการเงินจะดีนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีเมถุนค่ะ การงาน 60% ดวงการงานของปี 64 นะคะ จะต้องระวังเรื่องของความเครียด งานเยอะ เจ้านายดุ โดนกดดันต่างๆ แต่ก็อย่าท้อค่ะ สู้ๆอดทน งานทุกชิ้นสำเร็จนะคะ แต่ต้องเจออุปสรรคก่อนถึงจะสำเร็จค่ะ ส่วนเรื่องการเงินได้ 70% ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี มีเข้ามาเรื่อยๆ แต่ก็ใช้จ่ายเรื่อยๆ เช่นกันค่ะ มีเข้ามาก็ต้องเก็บด้วยนะคะ แล้วจะสบายค่ะ ส่วนความรักได้ 50% ให้ต้องระวังมือที่3เข้ามากวนจิตกวนใจ อาจทำให้เกิดปัญหาหัวใจได้ ก็อย่าวู่วามนะคะ ใช้สติเหตุผลคุยกัน ไม่ถึงขั้นเลิก อาจมีปากมีเสียงขั้นรุนแรงเท่านั้นค่ะ แนะนำเสริมดวงนะคะ ผู้หญิงให้ไปไหว้พระนอนที่วัดโพ ส่วนผู้ชายให้ไปไหว้พระกฤษณะที่วัดเทพมนเทียน เสริมดวงชะตาเรื่องของความรักค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีกรกฎนะคะ การงานได้ 80% ค่ะ ในปี 64 นี้บอกได้คำเดียวว่าราบรื่นไหลปรื๊ดปรื๊ดกันเลยทีเดียวค่ะ แต่ต้องระวังคำพูดในการทำงานเอาไว้บ้าง บางครั้งอาจเกิดจากการสื่อสารกันผิด ไม่ผิดใจกันเป็นอันใช้ได้ค่ะ ส่วนการเงินได้ 95% นะคะ ใครที่เป็นนักขายแล้วอยู่ในราศีนี้ก็บอกเลยว่าปังมากค่ะ ปังสุดๆเลยนะคะ เงินเข้าสุดๆ ส่วนอาชีพอื่นที่ไม่ใช่นักขายก็ปังเช่นกัน มีโชคลาภไหลมาเทมา เสี่ยงโชคสมหวังแน่นอนค่ะ ความรักได้ 50% คนโสดให้พักเอาไว้ก่อน ไปลุยงานก่อนค่ะ ส่วนคนมีแฟนให้ประคองเอาไว้นะคะ ผ่านเดือนสิงหาคม 2564 แล้ว จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ถือว่าผ่านค่ะ คำแนะนำเสริมดวงค่ะ ผู้หญิงให้ไหว้พระแม่อุมาเทวีที่วัดแขกขอพรเรื่องของความรัก ส่วนผู้ชายให้ขอพรพระพิฆเนศขอพรเรื่องความรักเช่นเดียวกันค่ะ มาถึงท่านที่เกิดในราศีสิงห์นะคะ การงานได้ 80% ดวงการงานมีความซับซ้อนบ้างเล็กน้อยนะคะ ให้เสริมความรอบคอบเข้าไปในงานทุกชิ้นก็จะสำเร็จสมบูรณ์แบบค่ะ งานเจรจาไปได้ด้วยดี งานประสานงานราบรื่น ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ผู้ใหญ่รักและเอ็นดูค่ะ การเงินได้ 65% ให้ระวังการใช้เงินอย่างมากนะคะ ราศีนี้มีเกณฑ์หมุนเงินไม่ทัน รายรับมีเข้ามาตลอด ให้ระวังใช้จ่ายอย่างไม่คาดคิดจนหมุนไม่ทันนะคะ ส่วนความรักได้ 95% ค่ะ ดวงความรักคนโสดก็จะเจอคนที่ใช่ หวานกันจนทะเลจืดไปเลยค่ะ ส่วนคนมีแฟนแล้วก็จะมีเซอร์ไพรส์จากคนรัก เพื่อนๆก็น่าจะบ่นกันเลยว่าเหม็นความรักกันละค่ะ แนะนำเสริมดวงนะคะ ให้ไปไหว้ขอพรกับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์แล้วการเงินจะได้ปังๆ มีโชคมีลาภ โชคดี ช่องใส่แบงค์จะได้ไม่แฟบนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีกันย์ค่ะ การงานได้ 90% ดวงการงานจะได้รับการช่วยเหลือจากทุกๆคน ใครตกงานก็บอกได้เลยค่ะ ได้งานแน่นอน ส่วนใครอยากเริ่มธุรกิจใหม่ เตรียมตัวรุ่งได้เลยนะคะ งานไปได้เรื่อยๆตลอดทั้งปี แล้วก็ปังมากๆด้วยค่ะ ความรักได้ 40% อยากให้ชวนกันไปพักผ่อนเติมพลังรักกันนะคะ ชีวิตคู่จะได้หวานชื่นกันแบบนี้ตลอดไป ส่วนคนโสดเลือกให้ดีค่ะ จะมีเข้ามาไม่ขาดสายเลยค่ะ ส่วนดวงการเงินได้ 95% ค่ะ ถือว่าปังสุดๆเลยนะคะ เงินเข้าเป็นว่าเล่น จับอะไรก็เป็นเงินไปหมด ขายอะไรก็ขายดี โชคลาภวิ่งเข้าปังๆ เงินเข้าแล้วก็แบ่งไปทำบุญด้วยนะคะ แนะนำเสริมดวงค่ะ ให้ทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่ และไหว้พระประจำวันเกิดค่ะ มาถึงท่านที่เกิดในราศีตุลนะคะ การงานได้ 95% ค่ะ จะทำงานชิ้นไหนก็เหมือนจะราบรื่นไปซะหมด ชาวราศีตุลเป็นคนตั้งใจทำงานมาก จริงจังมากๆ แต่ก็ต้องระวังการสื่อสารการดีลงานเอาไว้นิดหน่อย จะได้ไม่ติดขัดนะคะ การเงินได้ 80% ดวงการเงินก็ถือว่าปังไม่แพ้กันค่ะ เงินเข้าสุดๆ โชคลาภมาแบบก้อนใหญ่ ยอดขายก็ปังกันไม่ไหวเลยค่ะ แต่ต้องมีเหตุให้ต้องใช้เงินนะคะ อย่างเช่น ครีมหมดพร้อมๆกันหลายตัว หรือไม่ก็ค่าประกันชีวิตประกันรถ หรือรายจ่ายในชีวิตประจำวันที่มาพร้อมๆกัน จัดระเบียบการเงินดีๆค่ะ ความรักได้ 80% นะคะ ดวงความรักของชาวราศีตุลยังดีอยู่ค่ะ แต่ก็ต้องระวังความไม่สดชื่นของชีวิตคู่ จะทำให้เกิดอาการเบื่อกันได้ แนะนำพากันไปเที่ยวสำหรับคนมีคู่ ส่วนคนโสดมีเข้ามาให้เลือก แต่ก็อย่าเลือกเยอะนะคะ ระวังจะอดค่ะ และจะหาว่าไม่เตือน แนะนำเสริมดวงให้ปังนะคะ ขอให้ไปไหว้ขอพรหลวงพ่อทันใจวัดพระธาตุดอยคำ จังหวัดเชียงใหม่ ขอได้1ข้ออะไรก็ได้ แล้วจะปังมากๆเลยค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีพิจิกนะคะ การงานได้ 95% บอกตรงๆเลยค่ะ ใครที่ตกงานอยู่ข้ามปี 64 ให้รีบร่อนใบสมัคร จะได้งานแน่นอน ชาวราศีพิจิกเหมือนมีเหล่าทวยเทพคุ้มครองการงานปีนี้ให้ราบรื่นมากๆ สะดวกไปหมด ไร้อุปสรรคสุดๆ แต่ก็ต้องระวังคำพูดในการดีลงานด้วยนะคะ พูดไม่เข้าหูระวังจะอดได้งานค่ะ เมื่ออดได้งานก็อดได้เงินด้วยนะคะ ส่วนเรื่องการเงินได้ 95% ค่ะ บอกได้คำเดียวว่าปังมากๆ แบบหยุดไม่อยู่เลยค่ะ ชาวราศีพิจิกจะเกิดช่วงปลายปี หลังวันเกิดมาจะปังยาวไปจนถึงปลายปี 64 เลยค่ะ ปังไปยาวๆกันเลยนะคะ ส่วนเรื่องความรักได้ 90% ค่ะ คนโสดให้เตรียมตัวมีข่าวดีต้อนรับแฟนใหม่ได้เลยค่ะ ส่วนคนมีแฟนแล้ว ระดับความหวานเพิ่มขึ้นไปอีก 99 ระดับเลยค่ะ ส่วนคู่รักที่รักกันมั่นคงแล้ว เตรียมตัวโดนสู่ขอแน่นอนนะคะ แนะนำเสริมดวง ให้ไหว้พระประจำวันเกิด ทำบุญกับพ่อแม่หมั่นสวดมนต์ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือ และศรัทธาเป็นประจำนะคะ มาถึงท่านที่เกิดในราศีธนูค่ะ การงานได้ 75% เป็นไปอย่างเนิบๆเรื่อยๆ ค่อยๆทำ ค่อยๆเป็นไปตามระเบียบ ราศีธนูเป็นคนใจเย็น บางครั้งก็เย็นมากไปจนดูนิ่งๆ พยายามกระตุ้นจิตวิญญาณนักสู้ในตัวออกมานะคะ ชิ้นงานจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ระวังใจตัวเอง และความมั่นใจในตัวเองที่มากเกินไป จะทำให้งานเดินผิดทางค่ะ ส่วนเรื่องการเงินได้ 95% นะคะ ก็ต้องเรียกได้ว่าว้าวสุดๆไปเลยค่ะ ถือว่าเป็นราศีที่มีดวงเสี่ยงโชคค่อนข้างมาก หรือในอีกแง่ก็คือ ยิ่งขยัน ยิ่งทำ ยิ่งได้ ยิ่งเก็บ ยิ่งรวยค่ะ ความรักได้ 75% ค่ะ ส่วนใหญ่คนราศีธนูนี้จะคบใครคบนาน รักใครก็รักจริงไม่เจ้าชู้ แต่ต้องระวังอย่าจู้จี้ เจ้ากี้เจ้าการชีวิตของคู่รักมากนัก เพราะอาจจะเป็นภัยต่อหัวใจได้ค่ะ ส่วนคนโสดให้ใจร่มๆนะคะ ราศีธนูเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้ว มีเข้ามาก็ดูให้ดี เลือกให้โดนใจ คนที่ใช่ที่สุด เพราะจะอยู่กับเราไปอีกนานๆเลยค่ะ แนะนำเสริมดวงให้ไหว้พระประจำวันเกิด และหาตาพรานบุญมาพกติดตัว เพื่อเสริมบารมีในเรื่องของดวงความรักนะคะ มาถึงท่านที่เกิดราศีมังกรแล้วค่ะ การงานได้ 75% ดวงการงานปี 64 อาจจะไม่เข้าตาผู้ใหญ่มากนัก แต่ผลงานขึ้นอยู่กับความขยัน ทำให้เต็มที่ ต้องเข้าตาหัวหน้าเราสักวัน ไม่ต้องน้อยใจค่ะ แต่ก็มีข้อดีตรงที่ก็จะไม่มีเจ้านายมาจุกจิกมากนัก ทำงานแบบสบายๆ แอบยิ้มอยู่ในใจได้ค่ะ การเงินได้ 70% ดวงการเงินถือว่าเรื่อยๆนะคะ ไม่ถึงกับแย่ แต่ก็ควรระมัดระวังการใช้จ่าย อะไรไม่จำเป็นก็ควรพักก่อน งดใช้เงินก่อนนะคะ เก็บเงินยาวๆ เพราะคนราศีนี้ชอบเที่ยว งดช้อปปิ้ง แต่เก็บเงินไปเที่ยวพักผ่อนเติมพลังสมอง มาลุยงานต่อ ก็ถือว่าโอเคค่ะ ความรักได้ 75% ค่ะ ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆไปในทางที่ดีนะคะ ควรพาไปเสริมดวงเสริมบุญทำบุญร่วมกันบ้าง คนมีคู่แล้วก็จะยืนยาว ส่วนคนโสดแนะนำให้มูเตลูหนักๆหน่อย เดี๋ยวก็เจอคนที่ใช่ค่ะ แนะนำเสริมดวงค่ะ ให้ไหว้พระประจำวันเกิดขอเงินของาน บูชาพญานาค ขอความรัก ผู้หญิงแนะนำให้ขอพรพระแม่อุมาวัดแขกค่ะ ส่วนผู้ชายให้ขอพรพระกฤษณะวัดเทพมนเทียนนะคะ มาถึงท่านที่เกิดในราศีกุมค่ะ การงานได้ 75% ต้องระวังคำพูดในการดีลงานนะคะ เคลียร์ให้ชัด เพราะอาจสื่อสารกันแล้วเข้าใจผิดกันได้ ดวงการงานของราศีกุมนี้ตกเป็นเป้าของเจ้านายหรือหัวหน้างาน ยิ้มสู้โชว์ผลงานไปเลยค่ะ การเงินได้ 80% นะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี หาเงินได้ มีเงินเก็บ แต่ต้องระวังคนจะหยิบยืมเอาค่ะ เกรงว่าจะไม่ได้คืนนะคะ หรืออาจจะได้คืนแบบ 50-50 ค่ะ ความรักได้ 80% แอบปังนิดๆนะคะ แต่ก็ต้องระวังการพูด หรือมีปากมีเสียงถึงขั้นผิดใจกันได้ ให้หมั่นใส่ใจซึ่งกันและกัน ดวงความรักจะราบรื่น ส่วนคนโสดหาแฟนยากสักหน่อย ถึงเจอก็ยังไม่ถูกใจค่ะ ให้ใจเย็นๆเหมือนโบราณเขาว่า ช้าๆได้พระเล่มงามค่ะ แนะนำเสริมดวงให้ไหว้พระประจำวันเกิด ทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่ และไหว้พระพรหม ขอพรเรื่องงานให้ไหว้พระแม่ลักษมี ขอพรเรื่องเงินและความรักค่ะ และแล้วก็มาปิดท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีมีนนะคะ การงานได้ 70% ค่ะ ดวงการงานอาจจะมีติดขัดอยู่บ้าง ค่อยๆแก้ไขปัญหากันไปค่ะ ถึงจะติดขัดแต่ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ถึงช้าแต่ชัวร์นะคะ การเงินได้ 65% การเงินก็ต้องใช้คำว่าประหยัดตัวโตๆเลยค่ะ มีเข้ามาก็ต้องมีออกไป ให้หาอาชีพเสริมหารายได้เพิ่มจะช่วย support ได้นะคะ ความรักได้ 70% ค่ะ คนที่คิดว่าใช่ก็เป็นไปได้ คนที่คิดว่าไม่ใช่ก็ปล่อยเข้าไปค่ะ อย่าจับปลาสองมือ ไม่งั้นจะไม่เหลือใครเลย คนโสดก็ต้องเลือกนะคะ เลือกเฉพาะคนที่ใช่ ส่วนคนมีคู่แล้ว อยู่ตัวประคองรักให้ยืดยาวไปเรื่อยๆค่ะ แนะนำเสริมดวงให้ไปกราบไหว้ศาลหลักเมืองของจังหวัดที่ตัวเองอยู่ ไหว้พระประจำวันเกิด กราบไหว้ขอโชคลาภ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์หรือพญานาค หรือไม่ก็เซียนแปะโรงสีวัดศาลเจ้าก็ได้นะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดพลังดวงราศีประจำปี 2564 นะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ